HYUNDAI H-1 2.5 ELITE NS ปี 2022 มือเดียวป้ายแดงมาพร้อมกับส่วนลด 100,000 บาท ครับกับพวกผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่กับรถ HYUNDAI H-1 ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งป้ายทะเบียนป้ายฟ้านะคันนี้รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆหนึ่งราคาด้วย แล้วก็ตัวออปชันฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปนะครับผมแต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมอันนี้ดูจบส่วนลด 100,000 บาทนะครับผมอ่ะมาดูตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นรถ HYUNDAI H-1 รุ่นย่อย 2.5 Elite NS ปี 2021.2022 นะครับ คันนี้รถเจ้าของลำดับเดียวเลขไมล์น้อยมากๆ สีดำเดิมโรงงานนะร่องรอยการใช้งานมีบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ โครงสร้างการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ดีไซน์ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่เราเรียกกันก็คือหน้าหมีเป็น new เป็นตัว minor change ออกมาแล้วนะครับ เป็นรุ่น 2.5 รุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Staria นะครับผมดีไซน์ด้านหน้าผมว่าคันนี้ลงตัวนะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นสปอตไลท์โปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยกระจังหน้าดีไซน์สวยงามแน่นอนนะครับผมห้องเครื่องของเขาเนี่ยเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องบล็อกเดิมพิมพ์นิยมนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อก A2 ที่เราเรียกกันเนาะ175 แรงม้า 2.5 ดีเซลนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าขับดีประหยัดเห็นน้ำหนัก 2 ตันแบบนี้นะพละกำลัง 2,500 175 แรงม้าเนี่ยทำงานเนี่ยสบายๆเลยทำไมล่ะครับ เพราะว่ากำลังของเขาเทคโนโลยีที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า เครื่องบล็อกเนี้ยลากมาตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปี 2022 23 ใช้ตัวนี้อยู่ ดังนั้นในเรื่องของการ service อะไหล่ฝีมือของช่างนะครับผมบอกเลยว่าถึงแน่นอน ไม่ต้องกังวล ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ตัวรถโครงสร้างการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไม้นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะตัวรถเนี่ยใช้งานดีนะ ยางเนี่ยมาพร้อมกับสเปคยาง 215 70 R16 เป็นล้อขอบ 16 ลายล้อเนี่ยสวยนะฮุนไดในเรื่องของแพลตฟอร์ม เครื่องยนต์ทุกอย่างเนี่ยอันนี้ยังเป็น standard อยู่นะครับผมแต่ในเรื่องของดีไซน์ต่างๆออปชันต่างๆเนี่ยเขาก็จะตามยุคตามสมัยนั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปคันนี้รถเดิมนะครับผมริ้วรอยการใช้งานมีนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าส่วนลด 100,000 บาทกับสภาพรถแบบนี้โคตรคุ้มเลยนะครับด้านข้างนะครับกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ไฮไลท์เลยก็คือภายในนั่นเอง คันนี้เนี่ยภายในเดิมมากๆนะครับ ย้ำคำว่าเดิมมากๆเลย แล้วผมกล้าการันตีเลยว่าผมเป็นรุ่น Elite NS ที่เลขไมล์ น้อยที่สุดนะครับผมอ่ะ ให้ดูออปชันก่อนตัวรถเนี่ยสิ่งที่เขาอัปเกรดเข้ามานะครับนั่นก็คือในส่วนของหน้าจอ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมานะครับผมเป็นจอ Android แล้วรองรับบลูทูธ Wi-Fi ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้อัปเกรดแล้วแอร์นะครับเป็นแอร์แยกอิสระนะครับผมก็คือด้านหน้าด้านหลังเนี่ย control แยกกันเลยนะครับตามสไตล์ฮุนไดแต่เป็นระบบดิจิตอลแล้วนะอันนี้จะได้ gen นี้จะได้คือความล้ำนะครับผมเทคโนโลยีต่างๆพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับผมมี cruise control โหมดต่างๆ control ได้เลย และที่สำคัญยังมีปุ่ม cruise control แล้วก็รับสายวางสายให้ครบแน่นอน ดังนั้นในเรื่องของพื้นออปชันพื้นฐานในการใช้งานนะครับมีแน่นอนและระบบควบคุมการออกนอกเลนต่างๆคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับหรือ ESP ที่เราเรียกกันเนาะเกียร์นะครับผม ถึกทนจริงๆนะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผมทำงานดีใช้งานง่ายนะครับผมออปชันทั่วไปของ standard ที่ มีมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นออปชันที่ จริง ๆ มันก็เป็นออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วจริง ๆ นะครับผมตัวเบาะ คันนี้เนี่ยเดิมมากไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะ รถมีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวเล่มไม่เคยแจ้งระบุชำรุดสูญหายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถหนึ่งลำดับเท่านั้นใครอยากดูรายละเอียดให้แคปหน้าจอไว้หรือ pause ไว้นะครับผมอันนี้ตัวรถสภาพสีเห็นไหมครับทำสีมาบ้างเป็นบางชิ้น ค่าสีทุกอย่างยังอยู่ในค่า standard นะครับผ่านการทำสีมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเห็นไหมครับ กับเลขไมล์38,000 กิโลเมตรเท่านั้น HYUNDAI Elite NS ปี 21 จด 2022 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของโมเดลเครื่องบล็อก 2,500 ซีซีนะครับผม อันเนี้ยราคาที่ผมตั้งอยู่หน้าร้านนะครับ 1,99,000 บาท ย้ำ 1,99,000 บาท ถ้าดูคลิปนี้จบนะ อย่างที่ผมเปิดไปเลย ส่วนลด 100,000 บาทเหลือ 999,000 บาทเท่านั้น ราคาเนี่ยบอกเลยว่าส่วนลด 100,000 บาทเนี่ยถูกที่สุดในตลาด ถ้าเทียบกับเลขไมล์ออปชั่นแล้วก็ตัวสภาพรถณปัจจุบันผมบอกเลยว่าคุ้ม เห็นอะไรไหมครับ กุญแจนี่ ปุ๊บกดมา ประตูลูกค้าติดเป็นสไลด์ไฟฟ้ามาให้โรงงานแล้วนี่ไปดูกัน นั่งสบายสไตล์ฮุนไดอยู่แล้วนะครับฮุนไดเนี่ยเป็นรถที่ต้องบอกว่านั่ง สบาย ระดับหนึ่งต้องใช้คำว่าระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวรถเป็น11ที่นั่งพื้นที่ ถ้ามีการบรรทุกสัมภาระมันก็อาจจะ ขยับให้มาชิดกันนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้บรรทุกสัมภาระผมบอกแล้วนั่งสบายเลย ใช้ว่านั่งสบายเลยและฟังก์ชันการออกแบบการใช้งานเนี่ยได้หลากหลายฟังก์ชันนะถ้าครบ 11 ก็คือนั่งเต็มเลย แต่ถ้าไม่ครบอ่ะ9คนพอนี่ พับเบาะตรงกลางลงมานะครับผมวางแก้วได้ วางแก้วกาแฟได้คู่หน้านะครับ แล้วก็มีที่พักแขน ที่เท้าแขนตรงนี้ให้ปรับระดับได้อะ อยากได้ฟังก์ชันไหนได้เลย หมุนเบาะก็ได้นะครับ หรืออยากได้เดินตรงกลางก็เดินได้เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าฮุนไดเนี่ยเป็นรถที่ถูกออกแบบมา รองรับหลากหลายฟังก์ชันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แต่สภาพณปัจจุบันให้ดูโดยรวมก่อน ทุกอย่างนะครับผมเพดานสะอาด ถุงพลาสติกเบาะหลังยังไม่ได้เอาออกเลยอ่ะคิดดูเอา คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ มือเดียวป้ายแดง คลิปนี้ผมบอกเลยว่าจะเรียวที่สุดนะครับผมอ่ะให้ดูเลย สภาพหัวหมอน วัสดุต่างๆ เดิมโรงงาน และที่เขาติดตั้งมาเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ เป็น USB เห็นไหมครับ เจ้าของเดิมเนี่ยก็อาจจะติดตั้งออปชันที่มันเป็นออปชันที่ควรจะมีติดรถหรือใช้งานเห็นไหมครับเบาะตรงกลางเนี่ยผมนั่งเนี่ยยังนั่งได้เลย นั่งได้สบายๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นเนี่ยเห็นไหมสามารถสไลด์ได้ ตรงนี้ขึ้นง่ายกว่านะผมกลับรู้สึกว่าเวลาใช้งานฮุนไดจริงๆอ่ะ พอขึ้นด้านข้างตรงนี้พื้นที่หรือ space ตรงขึ้นง่ายกว่า จริงๆนะครับผมยิ่งเป็นรถที่ทางลูกค้าได้ติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้ามาแล้วเนี่ย ง่ายเลยประตูไฟฟ้าประตูอัตโนมัติเห็นไหมครับเขาก็จะติดตั้งมาเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งละ ตัวรถได้รถรุ่นพิเศษนะครับราคา 999,000 บาทรถมือเดียวถูกกว่าป้ายแดงถึง 400,000 บาทส่วนลดลงไปอีก 100,000 บาทหาผมโดยตรงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 0654962939 หรือช่องทางออนไลน์ของทางร้านไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆสอบถามเข้ามาได้เลย @btperfectcar นะครับผม